พอได้
ยังมีอยู่หวะอยู่พี่บ่มีแล้วเด้
แม่น ยังได้มีของ
เออขอบ
ยังได้กินอยู่เพราะว่าใหม่ๆเลยได้พ่อ
โอ้
แต่มันก็สิแฮมคืนหนึงเนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
<laughs>
เออขอบมกขอบใจ
เลยนี่แหละเนาะ
ไปฮับ
อันอันนี้บ่รถพ่อ
เออแม่น
ฮับคนมาแต่ เต่าแล้ว
<laughs> อันนี้ข้าวไหม้
แต่ตลาดเช้า แต่ตลาด
ฮอดแล้วพี่น้องเนาะ ฮอดแล้ว นครหลวง เวียงจันทน์พี่น้องเอ้ย เป็นเวลาเวลา ประมาณเที่ยงเที่ยงพี่น้อง ฮอด เมื่อคืนนี้ ห้าโมงเช้าพี่น้องเอ้ย หรือว่าตีห้าเนาะ ว้าเถอะ <laughs> ในรอบ หลายปี เนาะในรอบหนึ่งปีสองปีพี่น้องที่ว่าจันมา แห่งนี้เนาะเป็นรอบที่สามว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย อ่าที่ ไล่มาพบมาพ้อกันอยู่นี่คือเก่า พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ แดดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยทั้งผ้าเปิด ผ้าสว่าง อ่าโงนเมฆบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย แต่แดดเนาะอ่าคือสิเบิดได้บ่ผ้าฝนนี่พี่น้อง <laughs> เออโอ้ยสวยงดงดงามพี่น้องเอ้ยนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ ประตูไซ เนาะ อ่าเป็น มูล มรดก โลกพี่น้องเอ้ยอ่าประจำชาติของเฮา ว่าซั่นซะ ส่วนประวัติความเป็นมาหรือว่า อ่าประวัติการสร้าง ปีใดนั่นบ่าวจันก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเด้อเนาะ <laughs> เคยเรียนอยู่แต่ว่าลืมไปเบิดแล้วเนาะอ่าจักเพิ่นสร้างแต่ปีใดคศใดก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่านี่เพิ่นมาเที่ยวพี่น้องเอ้ยเนาะมาดิน มาเก็บภาพบรรยากาศเนาะแต่ว่าช่วงนี้มันอยากแดดๆแน่ ต้องมาตอน อ่าแดดอ่อนก็นี่ว่าซั่นซะเนาะตอนนี้มัน <laughs> เอ่อโอ้โธ่ผู้ ทางนั้นก็รถฝั่งไทยก็มาได้พี่น้องเลยนี่ เนาะ อันนี้รถทางฝั่งไทยเฮาบ่พี่น้องเลยไทยแลนด์ เอ่อเป็น มาเที่ยวคือกันว่าซั่นซะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็นกันอยู่บ่เนาะเนาะอ่ายินดีต้อนรับเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่า อ่ะเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นเด้อเนาะก่อนสิเข้าไปรับไปส้มคลิปนี้พี่น้องเอ้ยทางบ่าวจันเนาะพี่น้องเนาะ กราบ ทักทาย สบายดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคน อ่าทางบ่าวจันเนาะพี่น้องเนาะอ่าตัดภาพมาทางกี้ตอนนี้ทางบ่าวจันมา กราบ สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนอยู่ ตรง หน้าเนาะ ประตูไซว่าซั่นซะพี่น้องเลยอ่า เพราะว่าตอนนี้ทางบ่าวจันนี่ได้นัดกับ พ่อลุง อ่าซึ่งเป็น อ้ายเนาะของทางแม่ฮักกับพ่อฮักเพิ่น อ่าเพิ่นกำลังเดินทางมาอยู่พี่น้องเลย เนาะมาเอาของฝากของต้อน <laughs> จากแม่น้องเซอร์เพิ่นเนาะเพิ่นจัดให้ตั้งแต่เมื่อวานพุ่นแหละพี่น้องเลยเนาะอ่าเป็นหน่อไม้กับข้าวว่าซั่นซะข้าวไหม้ข้าวหน้าปีเฮานี่แหละพี่น้องเลยเนาะกะทางตุพ่อเพิ่นจักอยู่บ้านอีหยังเนาะพี่น้องอยู่ไกลเติบอยู่ อ่าเพิ่นบอกว่า พ่อกันอยู่นี่ก็ได้ เนาะบ่าวจันก็เลยฮู้จักแต่จุดนี้แหละเป็นหลักว่าซั่นซะเนาะก็เลยนัดเพิ่นอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเอาเนาะเดี๋ยวสิมาเบิ่งมาส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ยว่า พ่อเพิ่นมากับไผเนาะ ฮ้อนพี่น้องเอ้ยตอนเที่ยงๆมื้อนี้ <laughs> อ้าตุรถกันพี่น้องเอ้ย เนาะ ไปบุกอ่าป่าบุกดอนบุกขี้ตมมาแต่ทางใดเด้ว่าซั่นแหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแขกคนเพิ่นเบิ่งก็ได้ <laughs> เอ่อ บุกมาแต่ผู้แหลบ้านโคกเฮาพี่น้องเอ้ยก็เลยเฮ็ดให้ถนนหนทาง มัน เป้เพแบบนี้เนาะ โอ้ยพี่ <laughs> มาแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีพ่อสบายดีแม่
มาผู้เดียวอ่ะ
อืม อ่ามากับบ่าวตูนเพิ่น เนาะบ่าวเตียงเพิ่นอยู่ ห้องยังบ่ทันตื่น
เออ
<laughs> มาฮอดเอ่อตอนเลิกเมื่อคืนนี่พ่อ อ่าห้าโมงเช้ามาฮอด
เออโอ้บ่ทันได้นอนซ้ำ
อืม อ่านอนหน่อยนึง <laughs> อ่าอยู่
ได้นอนหน่อยนึง
ใกล้ๆโรงแรม แสงแก้วบ่ โรงแรมแสงแก้ว
บ่รู้จักพ่อก็ยังบ่รู้จักว่าติ
บ่ฮู้
โอ้ที่ไหน
เออพ่อมาไกลเติบบ่
โอ้ไกลไกล
ไกลแล้ว
โอ
สี่สิบกว่านาทีเลย
้
เออ
ล่ะ
โอ
ผู้ใด้ทางนาชัยทองคุณน่ะ
อยู่ในไซทอง
เออ
ทางขึ้นไป
อืม
อันนั้นมันอ่าไปทางนั้นอ่าคนโฮง
โอ้โดยโดยโดยพี่น้องไงนอกกะพอดีนัดพ่ออยู่นี่แล้วทั้งอื่นลูกบ่ฮู้ทั้งไป
เออ
<laughs> รถก็หลายหลาย
คันจะแล่นเออคันแล่นขึ้นสิบสามไปเลยได้แต่ว่ามันทางเขาเจ้าแปลงทาง
โอ้ โดยโดยโดยเดี๋ยวรถก็ยังบ่ทันได้ล้างอยู่หมุนมาแต่บ้านลูกกะ
โอ้ยมันก็เปื้อนเบิดเออ
<laughs> รถเขา
โอ้ทางทางมาเป็นขี้ตมหวะ
แม่นพ่อ อันทางบ้านเขาบ้านลูกนั่นแหละ
โอ้แต่ว่าทางใหญ่มานี่โอเคบ่ทางใหญ่มานี่
โอ้
แม่นกะ
เขาแปลง
เออ
โอเคอยู่
แล่นสบายได้แล้วบ่
แม่นตั้งแต่อ่าถ้าแขกมาพี่เนาะง่ายอยู่สบาย
แต่แต่ถ้าแขกขึ้นสวรรค์ได้เป็นได้ไดหนทาง
ปีกายนี่มันยังบ่ทันแล้วบ่
กะแบบสภาพเก่าตะกี้เนาะ
โอ้ยังแบบสภาพเก่า
<laughs> ยังแบบขี่ไปดีๆก็เทื่อกระโดดอยู่ตุ้มแล้วแหละ
เออ
เอออย่างยากอยู่พ่อ
แต่ว่าทางมาพี่มันก็ใครได้แล้วที่เขาแปลง
โอ้ กันสร้างฮอดแต่ท่าแขกเนาะ
อืม <laughs> แม่น
ไปซอกกินข้าวกินน้ำแล้วสบายดี
ข้าวกินน้ำเลย ไปซอกทางใดล่ะอันนี้แม่ก็บ่ฮู้
เอ่อ
ว่า
ยังถ้าว่าเตียงเพิ่นอยู่พ่อ
ยังถามว่าเตียงเออ
เงินเพิ่นยังอยู่หมู่พักพู้เนาะพอดีพวกลูกสิ อ่าไปหาเพิ่นอีกไปเลยเนาะยังพากันไปหากิน
โอ้ย
วะ
กองทัพมันต้องเดินเดินท้องได้มันต้องไปหากินข้าว
เออ
เดี๋ยวมากันสองคนออกมาก่อนเนาะ ทางเบาตูนเพิ่นเนาะเอ่อทีมงาน
แสดงว่ามันมีข้าวมีน้ำกินอยู่แถวนั้นก็นั่งก็กิน้แม่คันบ่เตียง
โอ เออ โอ้โหโทษ <laughs> อ่านี่แหละแม่อัน ของฝาก
เออ <laughs> จะไปเห็นอันนั้นตู้นั้นโทรหาอยู่เมื่อวานนี่เอิ้นว่าเอา
เลย อืม
ให้ลูกไปซื้อหน่อไม้ให้ว่าซั่นหน่อไม้อิหยังหน่อไม้ไร่
แม่น น้อยไล่พ่อพอได้
ยังมีอยู่ว่ะอยู่พี่บ่มีแล้วเด้
แม่น ยังได้มีของ
เออขอบ
ยังได้กินอยู่เพราะว่า
เออขอบขอบใจ
ใหม่ๆเลยได้พ่อ
โอ้ดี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 
แต่มันก็สิแฮมคืนนึงเนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
<laughs>
เออขอบมกขอบใจเออ
เลยนี่แหละเนาะ
ว่าสิไปรับไผก็รับ
อ่ะอันนี้บ่รถพ่อ
เออแม่
รับคนมาแต่เดินยนต์หวะ
แม่นตอนแรงพุ่นแม่ตอนแรงพุ่น <laughs> เออ
มันเจ้ามาหลายคนบ่
อ่าเพิ่นมาสี่คนเพิ่นเนาะพ่อ
มาจากคน สี่คน
เออของต้น
แล้วเพิ่นเพิ่น
<laughs>
แล้ว เข่าก่อน ไปฮับเพิ่นแล้วสิไปอันนั้น เมื่อเลยเมื่อเลยรถบัส
เออ บ่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวดูอัพอัพ
เข้าแล้วไปทางไหน
<laughs> อันนี้ข้าวไหม้
ฮู้แต่ตลาดเช้า ฮู้แต่ตลาด โอ้ขายปานใด
อันนี้ก็
ขาย
หากะซียังลูกก็ยังบ่ทันได้กิน
ว่าเออ
จักสีอ่อนจักสีหอมส่ำใดเนาะเอามาผักทางตุพ่อก่อน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง บ้านแกงปรับปรุงเอง
<laughs> เอ่อหน่อไม้ก็มีอันอันนี้น้ำเด้อพ่อเด้อ
แม่
อย่านางกับอันนี้
เออโอเคขอบใจขอบใจ
มีครบบ่แล้ว เนาะ
ขอบใจ
เออลองลองเบิ่ง <laughs> ของต้อน
หมด หมดแล้วแม่นบ่
โดยโดย
หมดแล้วบ่ โอ้ยพ่อว่าสิพาไปกินข้าวกินน้ำพุ่น
โอ้บ่ บ่ยังว่าบ่าวเตียงบ่ยังนอน
อืม แม่น
กัน
บ่
เอาคันเรายังนอนอยู่เฮาก็ไปกินข้าวก่อนเป็นหยังซั่นน่ะ
อืมย่านว่าไปป้าเพิ่นเนาะ
บ่เป็นหยังพ่อกับแม่
บ่เป็นหยังพอแล้วกันเดี๋ยวเอ่อพวกลูกหาหากินเองก็ได้
เออ
เนาะเพราะว่าสิไปสู้เพิ่นก่อนนะนะ
เออโอเคซั่นน่ะ
เนาะ โดย
เออขอบขอบใจขอบใจลูกโอเค
โดยโดยพ่อโดย
เอา
อ่าขอบใจเลย
ให้ค่าน้ำมันเล็กๆน้อยๆไปซื้ออยู่ซื้อกิน
โอ้ ย โอ้ยบ่เป็นหยังก็ได้แม่บ่เป็นหยัง
ว่าได้แล้วก็บ่เป็นหยังดอก
น้องสาวก็เป็นห่วง
เออ
เออเพิ่นก็โทรมาอยู่เด้
ย่านตั้งแต่บ่นั่นโทรมา
อืม
เออเขาสิออกไปมื้ออื่นนี่เด้อว่าซั่น
โทรมา
โอ้ย
เมื่อคืนนี่ก็โทรมา
แม่นก็มาฮอดแต่ห้าโมงพุ่นแหละเนาะก็เลยนัดพ่อเพิ่นมาเอาข้าวของฝากก่อนมื้อนี้พี่น้อง <laughs> เห็นทางตัวพ่อเพิ่นก็มีเวียกอยู่ในเฮือนบ่พ่อ
แม่นแม่น
อันเพิ่นสิมาเบิ่ง
อืม
เขาสิมาเบิ่งไฟให้
ไฟให้หั้นนะ
โอ
เอาไปซื้ออยู่ซื้อกินลูก
้ โอ้
นะ
ขอเข้าใจพ่อหลายๆเด้อซะเด้อ
เพิ่นจะสิมาเบิ่งไฟให้ไฟมันบ่พอแล้วเพิ่นจะสิมาเบิ่งหยัง
ไฟมันบ่พอ
อ๋
ล่ะสามโมงเขาเจ้า
นะมัน
อ
นัด
เขาเจ้านัด
โดย
เขาเจ้าอยากมาไวๆหั่นแหละแล้วบัดนี้
อ้าย ก็ซ้ำ
เออ
เอามาขายให้พ่อคือเก่าแล้วซั่นนี่พี่น้องเอ้ย
ไปบ่เป็นหยังซื้อขนม
โดย
โอเค
ข้าวต้มกิน
โดยโดยขอบใจพ่อหลายๆเด้อพ่อแม่เด้อ
บ่เป็นหยังเอาเอาขอบใจ
เออเอาบอกเขาเตียง
ขอบใจหลายๆเด้อ
เอา
โดย
แน่บ่ได้
เอา
อืม
อันนั้นก็
เดี๋ยวพ่อกันบางเทื่อพ่อลงไปลุ่มพุ่นล่ะ
โดยบ่
เออยังสิได้ลง
โดย
ก็สิ
ไปอยู่เขาจะ
ยังสิ
โดย
มันเดือนใดบ่รู้
ลงไปอยู่ดอกหมู่จักเทื่อจังว่าถามทางว่าแต่ถ้าแขกหาสวรรค์ไปดีว่าคันยังบ่ดีแล้วก็สิบ่ไปนะ
อ่าลงไปพุ่นก็ อืม
เออ
ก็
เออคันยัง
มองดีมองบ่
ใครอยู่ใครอยู่
คือเก่า
หั้นแหละเนาะ
คันยังคือเก่าอยู่แล้วสิ
เนาะก็
มันมองดีมองบ่เพราะว่าหนทางใหญ่มันก็โอเคอยู่
บ่ไป ถ้าให้เขาเจ้าแล้วก่อนจังสิไป
แม่นพ่อ
ทางเข้าในบ้านในหยังมันก็สิธรรมดาเนาะ
มันอันตราย
โดยโดย
บ่บ่อยากเสี่ยงรถรถไฟฟ้า
โอ้แม่นแหละเนาะคือแต่อันนั้นลงไปพุ่นแหละพ่อเนาะคือเก่า
คือเก่า
แม่นแต่อันท่าแขกลงไป
คัน คันไปเล่นก็ไปฮอดแต่ท่าแขกแล้วซั่นน่ะ เอาเอาพอสิไปเลยเด้อซั่นเด้อเอา
โดยโดยโดยแม่โดยขอบใจ
เด้อเด้อ
ขอบมุกขอบใจ
พ่อหลายๆเด้อ
ขอบใจหลายๆ
ลูกเต้าโอเค
ขอบใจหลายๆโดยโดย
ขอบใจหลายๆเพราะว่ากัน
โดยอ่าบ่มีหยังมาฝาก
เออบ่มีหยังได้แล้ว
ได้แล้วทำ
โอ้ยเนาะ
โทรนำอยู่เมื่อคืน
โดยพ่อโดยโอ้รถก็หลายเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยลุมมาแต่ทั้งนะ
ทางขึ้นไปต้มสิ
อันนี้รถเพิ่นมาแต่ฝั่งไทยเด้นี่ประตูนเด้เนาะ
คันนี้บ่
อ่า
เออ
เพิ่นมาแต่ฝั่งไทยเนาะอันนี้รถตู้พ่อเพิ่นอยู่กำแพงนครนี้อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็เออเป็นรถไฟฟ้าว่าซั่นบ่ฮู้ว่ายี่ห้อหยังเนาะ
รถไฟฟ้าบ่
เออไปหาล้างรถก่อนแล้วเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะอายเพิ่นซับเนาะมาแล้วก็จักกี่ใดเออขี้ตมเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นหน้าว่าจันอยู่บ่เนาะจะก็สีเละๆบ่
มันก็สะท้อนแสงแหน่หน่อยหนึ่ง
เออมีแต่สิวแน่เนาะขยะอยู่
ยา ข่อยก็มีคือกัน
ยามันดอกเนาะ
มีวิธีรักษาอยู่บ่ข่อยว่าอยากถามอยู่นี่นี่
โอ้จะข่อยก็ย่อมได้ตัวนี้
ข่อยละผู้หนึ่งนี่นี่มัน
อืม
หรือว่าเป็นน้ำเลือดน้ำยางเฮาบ่
สิว ว้าพี่น้องเลย
บ่ได้พอช้ำก็ช้ำได้บีบก็บ่ได้ว่าบีบเพราะบ่บ่มึงได้ว่าจั่น
เออแม่นเลย
เออ
เพราะว่ามันก็เฮาก็คือบ่ได้ว่าสกปรกนะเนาะ
แม่น คือว่ามักขึ้นก็ขึ้นแล้วก็ช้ำโลดใด
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้โดนละผู้หนึ่งพี่น้องเอ้ย
เออเอานี่ก็มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะอันนั้นก็ เป็นประตูไส้
โดย
เนาะ อ่าวันนี้ก็เอาของฝากของต้อนมาฝากพ่อลุงเพิ่น เนาะเป็นอ้ายของแม่ เพิ่นอยู่พุ่นแหละต่างประเทศพุ่นเนาะเพิ่นฝากให้ ซื้อหน่อไม้มาให้แล้วก็ เอาข้าว หน้าเฮานี่แหละมาให้เพิ่นพอได้ อ่าลองซิมเบิ่งพี่น้องพอกินม่วนเนาะ เอ่อข้าวไหม้ข้าวหอม อ่อนว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย เนาะไปเดี๋ยวบ่จันสิพาเบิ่งพาชม หอบๆแล้วกันพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเฮาสิย่างนี่บ่ไหว
โอ้ย
อ่าต้องขึ้นไปรถแล้วกันเนาะ
เรียบร้อยแล้วแหละย่างนี่แดดครับ
เอ่อต้องรอว่าเตียงอีกก่อน เอ่อแม่เพิ่นว่าสิชวนไปกินข้าวอยู่แต่ว่า โอ้ยเผาเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะก็ทางแม่เพิ่นก็เผาเมื่ออ่า เวียกแน่ว่าซั่นซะแล้วก็ทางเฮาก็สิ
โดย
พาไปหาบ่เตียงแน่นะ เอ่อเพราะว่า ทางบ่เตียงเพิ่นก็สิพาไปหาล้างรถว่าซั่น เนาะหาอาชีพก่อนอายคน <laughs> ไปเสิพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขึ้นรถขึ้นล่างก่อนเนาะยังว่ากันพี่น้องเอ้ยโอ้ย ไปเนาะ โอ้ฮ้อนได้พี่น้องเอ้ยตอน อ่า
โอ้อากาศยาม
เที่ยงๆเนาะ
เที่ยงๆครับ
โอ้มื้อนี้แดดก็แดดอีดีได้พี่น้องเอ้ย อ่ารอเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
บนๆเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยโอ
พาพี่พาน้องเลาะเบิ่งเลาะชมนำกัน
้ เอ่อตอนแรงมานี่เพิ่นสิจูดนั่นแหละเพิ่นสิอันเฮ็ดน้ำพุนะ
หึ อ๋ออันอันพุ่งขึ้นจากจากกันบ่
อ่า แม่น
โอ้
เออนี่แหละมีแต่ช่างมีแต่ต่างชาติทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ยมาดินเนาะมาเที่ยวมาเลาะ
มาเที่ยวมาเลาะนี่นะ
อ่าโต
คักแล้วซั่น
เออสะอาดสะอ้างดี
สวนประตูชัย
<laughs> แบบนี้ก็คืออยู่เนาะบัดกลางคืนโดดสงบไปดีได้พี่น้องเอ้ย อ่าดูว่ากฎระเบียบบ้านเฮาบ่ดูว่าแนวใดเนาะ
จ้างว่ะ
อันนี้ก็ยังบ่ฮู้คือกันแบบเพื่อนไผเพื่อนมันนะอัตมุตะม่อม
แม่น
แบบสงบเสงี่ยมแบบ อืม
สมอย
คักดี
อยู่ติ
แม่น <laughs> อ่าโอ้เนาะกล้าพาเด้อตอนเว้นนี่พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ใครอยู่ข่อย
เมื่อคืนนี้
อืม
เมื่อคืนนี้หามาเลยบ่
แม่นเมื่อคืนนี่มันจอดก็ล้อก็บ่มีหยังอะนะเนาะทั้งนั้นทั้งนี้ก็ไฟแดงซื่อๆแม่นบ่มีหยังเลยเนาะ
อา มันโล่งเนาะ
เออ
มันหลายแยกอยู่ก็จริงหากแต่ว่ากลางคืนมันโล่งแรง
อืม ฮึบไป
ยันช่วงเพิ่นหลับเพิ่นนอนแหล้วตามเบิ่งว่าซั่น
อืม เอิบไปเนาะ ตะเวนเบิ่งก่อนพี่น้องอันนี้โอ้เป็น
ลันคอง
ลันโค้งเด้นี่พี่น้องเลย เนาะ ถ้าพี่น้องเบิ่งชมก่อนพี่น้องเอ้ยถนนหนทาง นครหลวงเวียงจันทน์เด้อพี่น้องเด้อเนาะมาฮอดจอดถึงแล้วเนาะ พี่ อันนี้ก็ภาพมุมไกลนิดนึงเนาะ อ่าประตูไซพี่น้อง อ่าประตูไซคู่บ้านคู่เมือง หรือว่ามูลมรดกโลกเนาะกับแม่น
โดย
พี่น้องเอ้ยอ่าที่ว่า อ่าทาง อ่าบรรพบุรุษเฮาได้สร้างไว้ว่าซั่นซะเป็นที่ อ่าจารึกเนาะอ่าไว้ครั้งหนึ่งนะ
อืมมีมีบันไดขึ้นบ่บ่จัน
มีมีมี
ได้
เจ้าบ่เคยขึ้นบ่
ยังได้
โอ
มาหาก็มาเห็น้นี่เดี๋ยวครั้งแรกได้นี่
ขึ้นไปก็เมื่อยหนึงพอได้หั่น
เออ
ตูนเอ้ย ย่างขึ้นเพื่อสิฮอดหั่นก็บ่โธ่
อือๆๆ
เพื่อทำย่อยเติบอยู่ดอก
<laughs> มันร้อนติ
<laughs> โอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เนาะเจ้าก็ได้
โอ้รถก็เนาะลายอีหลีดิ คืออยู่ไทยเลยเนาะ
แม่น
แบบเดียวกันเลยรถบัสรถเมล์
วงเวียนนั่นนี่นี่ข้อยคิดเห็นแต่ อนุสาวรีย์ชัยนะข้อย อ้อมมันเด้ <laughs>
ไปบาดนี้เมื่อครับทางบ่เตียงเพิ่นตื่มก่อนเนาะเป็นจังได
อืม เทิงพู้นติ
แต่ว่าต่างชาติเพิ่นมักได้แดดแบบ
บ่
แม่นเพิ่นสิแข่งเด้อ
อาบแดดเนาะ
เพิ่นสิตากเลยนะ
มาเลาะมาเที่ยวมาชมอยู่นี้
แม่ โอ้ ไป เบิ่งถนนหนทางไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
ห่างเติบได้จากเราพักเมื่อคืนนี่เนาะ
อ๋อบาดนี้ค่อยเข้าพี่เลนแล้วบาดนี้
อ่า
เลี้ยวชาติบาดนี้
<laughs>
ไปบ่ได้แล้วค่อยบาด
เวียงพิษแล้วบ่
เบี่ยงพิษชีวิตเปลี่ยน
อืม ก็ยังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไป
คำอยู่ฝั่งไทยน่ะข้อยเชื่ออยู่
<laughs>
<laughs> ปาดโธ่ เพื่อเพิ่นสิอั่น หาหม้องขับรถได้
ไปพี่น้องเอ้ย ไปทางหน้าพุ่นตรงไปนี่พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นบ่น่ะ
แม่น
อืม
ธาตุหลวง โอ้เฮามาผิดชอยแล้วว่าบุญว่านั่นเลย
หือ ว่า
เฮามาบ่ถูกทาง
เอ้า ว่าเด้อ
เออไม่ต้องไปอีกเส้นนั่นหุ่นอันนี้ไปอ่าพระธาตุดวงเลยนี่
เออ
เส้นไปพระธาตุดวงเส้นนี่
เจ้าก็พาข่อยเลาะบ่
มันต้องอยู่เส้นออกเมื่อพุ่น
โดย
อ่า
ตายคักบาด
เรียบร้อยบาทนี่เฮ็ดดีได้เฮาไปไปเบิ่งพระธาตุดวงเลยจึงงูมาเนาะ
อืมได้มาได้ก็ติ
อืม
เบิ่งให้ครบว่าซั่นซะ
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
จักอันนี้
ไปถึงแล้วเมื่อกี้นี่เป็นเวียงมาพี่อยู่
โดย
เอ้ยเนาะเอาพาพี่พาน้องไปเบิ่งพระธาตุดวงด้วยกันพี่น้องเลยเนาะอ่าก่อนสิวนไปหาทางบ่เตียงเพิ่นพี่น้องเอ้ยนี่ก็เป็นอิหยังเกาะโอ้มหาวิทยาลัยเด้นี่พี่น้องเอ้ย
อื ม
เนาะโอ้โหอ่าไปพี่น้องเอ้ยพูดแหละสูงเอิ้นเทินเห็นบ่เห็นแต่จอม
นี่เนาะ ไส
ทางหน้าพุ่น
อ๋อนั่นบ่
อ่าพระธาตุหลวงโอ้หลายซอกหลายซอยเนาะงงคือกันเด้พี่น้องเอ้ยอยู่พี่
แม่น
ไปเดี๋ยวฮอดพระธาตุดวงเดี๋ยวจังให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องอ่ะเนาะโอเคพี่น้องตอนนี้ทางบ่าวจันก็
ไม่ไม่เจ้าคือโลงเลงโลงเลง
โอ้มันอยากเบิดแบตได้เด้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เออกำลังมุ่งหน้ามาพี่พี่น้องเอ้ยว่าที่นี่เนาะประตูเอ่อพระธาตุเนาะ
โดย
พระธาตุหลวงเวียงจันทน์พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็น
เอ้านี่ก็สิได้เห็นแล้วข้อยก็ได้
อ่าสถานที่สำคัญเนาะอีกบ่กี่มื้อเด้พี่น้องเอ้ย
ฮอดมื้อบ่
อีกบ่กี่มื้อเป็นบุญพระธาตุดวงได้นี่
เออ
เอออีกบ่กี่มื้อนี่มีงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่เลยเด้เนาะ
อยู่ในนี่บ่
บุญพระธาตุดวงแม่นนี่เด้อนี่
อ๋อ
เดี๋ยวสิพาเกี่ยวเกี่ยววนไปเบิ่งเนาะ
อือๆๆๆมันโหลดปั่นคนเมาเหล้ามัน
อ่า
<laughs> ลงเด้งลงเด้งอยู่มันก็ชั้นเจ้านี่ฮะ <laughs> โอ้ย
กันเด้ออ่าต่ออึบอึบอึบไปโอ้เดี๋ยวมันคือใกล้บัดมาไกลเนาะ
เนาะ มันมาคือไกลแท้
อืมถนนกำแพงเมืองพี่น้องเอ้ยโอ้โธ่รถเนาะเสียบซ้ายเสียบขวาหลายขนาดนี่แหละหมู่จุดที่เพิ่นอันน่ะเฮ็ดงานอีหยังนะ
นี่บ่อ๋อ
เวลาวางขายนั่นนี่
อือๆ
อ่าลำบงลำบงอีหยังนะอยู่นี่แหละ
ๆมาลงอยู่นี้
แม่น
เดินหม้องนี้
แม่นพี่น้องเอ้ยอ๋อเออ
ใช่น่ะ
ใช้บาทนี่
อยู่ไสบ่จัน
พูดพูดมันอยู่ข้างใน
ข้างในพุ่นบ่
อยู่ซ้ายมือนี่แม่นไปเลยนี่
อ๋อสถานที่แห่งนี้นะ
อ่าสถานที่แม่นและถ้าวันครบหมู่กันก่อนจึงพากันเข้ามากราบมาไหว้เพิ่น
โดยได้มาแล้วเนาะ
แม่น
บุญเด้ทางบ่ตูนก็ได้
อืมกว้างเด้ใหญ่เด้
อืม
นี่เด้
จนพอจังว่าขี่รถอ้อมเด้
<laughs> โอ้ เนาะ กว่าสิเข้าฮอดตัวพระธาตุเพิ่นก็ สองสามชั้นมาเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
เนาะมันสิเข้าง่ายๆเด้ อันนี้เป็นเอ่อกำแพงข้างนอกเนาะ เอ่อจักจักจักประตูแหละพี่น้องเอ้ยบ่บ่ฮู้คือกัน
หลายเนาะ
ทางเข้านะเอ่อหลายมุมสี่มุมสี่ด้านสี่ สี่พังเลย อืม เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาทักทายสบายดี พ่อแม่พี่น้อง กันหมดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามา อ่าเอาของฝากมาฝากทางพ่อลุงเพิ่น แล้วก็สิกลับไปสู่ เอาบ่เตียงก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะครับบ่เตียงเพิ่นก่อนสิกลับทางถืออยู่บ่น้อพี่น้องเอ้ย ไปทางใดบาดนี้ว่าสิวนไปฝั่งนั้น
บ่ถูกซ้ำข้อยว่า
ถูกซ้ำ อืม อิหยังซะ
อืม
ห้างเซ็นทรัลเวิลด์บ่
หึ
โอ้วิดีมากนี่
นี่แท้เลย
อืมวิดีมากพระธาตุดวง
อ้า
อืม
โอ้ตาย ใหญ่แฮงอีหลีเนาะ อื้อรถมงรถเมล์นี่ตายข้อยคิดเห็นฝั่งไทยโลด
ไปพอแล้วไปวน กันอยู่พุ่นแหละ
ถูกอยู่บ่เราไปนี่
ต้องว่าแล้วมั่วไปชื่อได <laughs> บ่รู้เส้นทางเลย
<laughs> โอ้ยตายคักๆข้อย
ไปตาม สัญชาตญาณไปชื่อได ตามก้นเพิ่นไปชื่อเด้อ
บ่
จะเฮ็ดนี่เลย
อืมตายคักบาด
ไปซั่นเดี๋ยว ไปเบิ่งไปชมกันจุดนั่นก่อนเนาะหาทางก่อน
โดย
เนาะโอเค ว้าว เข้ามาสัมผัสเบิ่งใกล้ๆเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้ รอบจักปีแล้วเจ้ามานี่
โอ้ยอย่าว่าถามรอบจักปี จนลืมข้อยจังว่า
ลืม
<laughs> ลืมเลย
อืม
มาก็บ่ได้มาแบบซี้เดะบ่จันเอ้ยบ่ได้มาเที่ยวมา
มาแบบเอิ้นมาแบบคณะบ่
มาสัมภาษณ์บัตรซื่อๆใดขึ้นมาเวียงนี่น่ะ
อื ม
เฮามาบ่ได้ว่า
แต่ว่าหากบ่ได้มาจุดนี้บ่
บ่บ่ได้มาจุดนี้ บ่ได้มาจุดหม้องท่องเที่ยวหรือว่านี่แหละธาตุหลวงนี่บ่ได้มา
เออ อ่าโธ่
อืมครั้งแรกได้นี่น่ะสาธุเด้
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะสาธุสาธุสาธุ
อเนาะ
สาธุเนาะอยู่ดีมีแฮง อืมไอ้ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศทางเฮานะ
แม่นบ่
อุ๊บ เฮ็ดเหยียบแล้วหัวแล้ว
อื
เดี๋ยวเรามีเวลารอบหน้าก่อนจังอันนั้นเนาะจังเข้ามากลับมาไหว้เพิ่นนี่เรากลับภูมิลำเนาเราก่อน
โดย ยัง
<laughs> หา
ยังอยู่
หาพวกก่อนไปบาดนี้โอเคใช่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวจันก็ขอจบคลิปนี้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะเจอกันอีกคลิปหน้าแล้วกันพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณเนาะสุขุสุขคนขอบขอบใจทางพ่อลุงเพิ่นนำพี่น้องเนาะมาแล้วก็ให้อ่าเอ้ามันเข้าบ่น่ะ
หึ
โอ้ยพลาดแล้วบาดนี้ผิดแล้ว
วนบ่ถึกแล้วเจ้าก็ได้
ไปใช่พี่น้องหาหมองลงก่อน <laughs> โอ้ยไปไปเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อวัดสุขุสุคนเด้อสบายดีสบายดีไปบาดนี้หาทางออกก่อนลงทางแล้ว